ฝันเห็นดอกบัว ฝันว่าได้เก็บดอกบัว ทำนายฝันว่าท่านจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชคอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นดอกบัวหรือฝันว่าได้เก็บดอกบัว ทำนายฝันว่าท่านจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา หากป่วยไข้ก็หายป่วยและจะมีข่าวดีด้านโชคลาภเป็นข้าวของเงินทอง ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้ใครๆก็อิจฉาคุณเพราะความมีเสน่ห์เกินห้ามใจของคุณทำให้คนมารุมล้อมเอาใจอย่างไม่ขาดสาย คนมีคู่ระวังคนรักของคุณอาจจะเกิดเรื่องหรือเกิดจากการมีคำพูดทำให้เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้ ดูดวงด้านการงานการเงิน การเงินช่วงนี้มีรายได้มากกว่ารายจ่ายทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้น สำหรับคนทำธุรกิจให้ระวังเรื่องอุปกรณ์เครื่องจักรอาจจะพังหรือเสียหายพูดง่ายๆคือให้ระวังข้าวของเครื่องใช้ข้าวของมีค่าอย่าไว้ใจใครเป็นอันขาดเลขนำโชค สี่หนึ่งเก้าเก้าเก้าสามเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกสี่สี่หก เพื่อนๆเคยฝันเห็นดอกบัวหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นดอกบัวหรือว่าเก็บดอกบัวแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ